สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูพิมพ์ขนมครก อันนี้จะเป็นขนมกระทะขนมครก 28 เบ้าเป็นเหล็ก แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นทองเหลือง เป็นเหล็กจะต้องแช่น้ำมันเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเมืองนอกแนะนำว่าใช้เป็นทองเหลืองดีกว่า เพราะว่าสนิมมันจะไม่ขึ้น แล้วก็การใช้ระยะยาวจะดีกว่า แต่เหล็กนี่อันนี้เป็นพิมพ์ขนมไข่แบบมีฝา มันจะมีตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะมีขนมไข่ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นมีทั้งทองเหลือง แล้วก็มีทั้งอลูมิเนียม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้กับเตาอบเนี่ย ลูกค้าก็เป็นเตาอบไฟฟ้าที่มีไฟล่างแล้วก็ไฟบน หรือไฟข้างมันจะได้สุกทั้งสอง คือมันไม่สามารถจะตั้งแล้วเหมือนขนมครกได้ที่ว่าให้ด้านล่างมันสุก อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง 7 นิ้วกับ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ลายไหน ถ้าเกิดลูกค้าเอาลายไหนยังไงก็สามารถจะโทรเช็คก่อนได้ หรือว่า e-mail เช็คก่อนว่าลายไหนเหลือพร้อมส่ง หรือว่าลายไหนไม่เหลือพร้อมส่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ยลักษณะมันจะพิมพ์ขนมคล้ายๆกัน ก็คืออันนี้จะเป็นรังผึ้งแก๊ส จะมีไฟล่างไฟบน ลักษณะตัวนี้ก็เป็นแก๊ส ถ้าเกิดพิมพ์ขนมไข่ก็หน้าตา body จะคล้ายๆกัน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพิมพ์แซนด์วิชอบ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะมีเตาขนมเครป สอบถามเพิ่มเติม e-mail หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ